มาออกกำลังกายให้สดชื่นสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ สิบ นาทีลดทุกส่วนค่ะ ผสมกันเลยนะคะ ระหว่างคาร์ดิโอและบอดี้เวทค่ะ ก่อนจะเริ่มกันนะคะ warm up กันก่อนเลยมาหมุนไหล่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนข้อมือนะ หมุนข้อเท้าด้วยเลยค่ะ ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนเอวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมุนไปฝั่งนี้ค่ะ หนึ่ง อีกนิดหนึ่ง เริ่มท่าแรกนะคะ skater เล่นสเก็ตกันค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ก้าวขาไปข้างหลัง นะคะ แล้วก็พุ่งแขนไปข้างหลังด้วย อีกมือนึงนะคะ พุ่งลงแบบนี้ ให้ดูช้าๆก่อนเนาะ อ่า ทีนี้ถ้าทำเร็วขึ้นได้ก็เร็วขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าเร็วไหวแค่ไหนก็แค่นั้นเลย อันนี้ได้ทุกส่วนค่ะ คาร์ดิโอง่ายๆนะคะ ออกกำลังกายกับกิ๊กเนี่ยไม่มีท่ากระโดดค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ Good morning นะคะ บริหารในส่วนของหน้าท้องนะคะ ก้นแล้วก็ขาคุ้มมาก หนึ่งท่าได้สามส่วนเลย มือประสานไว้ตรงนี้ แล้วโน้มตัวลงมาข้างหน้าค่ะ มาค่ะ โน้มตัวลงมาข้างหน้า เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แล้วขึ้นมา ลง ขึ้นมา ลงไป ขึ้นมาค่ะ เยี่ยมมาก หายใจเข้านะคะ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เยี่ยมมาก อีกนิดเดียว อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่ามา ต่อไปค่ะ ยกแขนไปสุดฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข่าขึ้นมา ทีละฝั่ง ทีละฝั่ง เร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นนะคะ ไปเลย ฝั่งละ ยี่สิบ วินาทีโดยประมาณค่ะ แล้วก็เดี๋ยว กิ๊กบอกจังหวะเปลี่ยนฝั่งนะคะ อ่า นิดนึง เปลี่ยนฝั่งค่ะ อันนี้ก็ ทุกส่วนนะคะ คาร์ดิโอสนุกสนุกได้เอวข้างด้วย อ่า มาต่อไปค่ะ มือไว้ตรงนี้นะคะ ประสานไว้ แล้วก็หุบมาข้างหน้า กางออก หุบมาข้างหน้า กางออกค่ะ บริหารอกและหลังค่ะ ท่านี้ Triangle Fly ค่ะ ดีมากเลย เดี๋ยวกิ๊กให้ดูข้างหลังนะคะ ต่อเนื่องเลยนะคะ สี่สิบ วินาทีค่ะ หายใจเข้า หายใจออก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  เป็นไง เมื่อยหรือยัง อีกทีนึงค่ะ เก่งมาก ต่อไปค่ะ Cross Crunch นะคะ บริหารหน้าท้องท่ายืนด้วย แล้วคาร์ดิโอด้วยค่ะ two in one ดึงเข่าขึ้นมา แล้วก็พับศอกมาข้างหน้าค่ะ เตรียมตัว มาเลย พับศอกมาข้างหน้านะคะ พร้อมทั้งแทงเข่าขึ้นมาค่ะ ไขว้กัน ฝั่งละ ยี่สิบ วินาทีค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งแล้ว อ่ะ มาเปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ เร็วไหวแค่ไหนแค่นั้นนะคะ สดชื่นเลย อ่า พักก่อน ต่อไปค่ะ อ่ะ หายใจลึกๆหนึ่ง หายใจออก หายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะ ต่อไปสควอตค่ะ สควอต เตรียมตัว เปิดปลายเท้าด้านข้างนะคะ เวลาสควอตจะทำให้เราเนี่ยไม่เจ็บเข่า ไป ลง ลึกไหวแค่ไหนแค่นั้นค่ะ เริ่มหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกค่ะ อ่า ที่ให้ดูด้านข้างเนาะ ก็ท่านี้เป็นหนึ่งในท่าบอดี้เวทที่ดีมากนะคะ บริหารขาสะโพกเนาะ ใครอยากกระชับขาปั้นก้น ตอบโจทย์เลยค่ะ แต่ถ้าพี่ๆที่สควอตไม่ไหวเนี่ย เดินออกกำลังกายรอกิ๊กกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ขออีกทีค่ะ อ้าว ต่อไปค่ะ จ็อกกิ้งกันหน่อย กระตุ้นการเผาผลาญกันหน่อย คึกคักกันหน่อย <laughs> จ็อกกิ้งไม่ไหวเดินนะคะ มา ไปค่ะ จ็อกกิ้งเบาๆค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้แถวบ้านใครฝุ่นเยอะ ก็การออกกำลังกายในบ้านก็ตอบโจทย์นะคะ วันนี้กิ๊กก็ออกแถวบ้านนี่แหละค่ะ ในสวนหมู่บ้านนะคะ เป็นอีกที่ประจำ <laughs> ในการออกกำลังกายค่ะ ได้เห็นต้นไม้สดชื่นดีค่ะ เลยอยากให้พี่ๆน้องๆสดชื่นด้วยกันเนาะ สลับมาเห็นต้นไม้กันบ้างนะคะ เก่งหน้าท้องไว้ด้วยค่ะ อ่าพักก่อน ต่อไป C rotation ค่ะ วาดแขนเป็นรูปตัว C C ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ C กระชับแขนนะคะท่านี้ Body weight กระชับแขนค่ะ ไปเลย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ช่วงพักก็หายใจเข้าออกลึกๆได้เลยนะคะ จะได้พักเหนื่อยไปในตัวด้วยเนาะ วันไหนเวลาน้อยในคลิปนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ แค่สิบนาทีก็สดชื่นแล้วเนาะ สะดวกออกตอนเช้าก็ตอนเช้าค่ะ ถ้าไม่สะดวกออกตอนเช้าก็เวลาไหนก็ได้ตามที่สะดวกค่ะ อ่า พักก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ side step jack คาร์ดิโอง่ายๆค่ะไป เฉียงไปข้างๆหน่อย เฉียงไปข้างๆ ออก step ไปด้านข้างค่ะ เตรียมตัว ไปค่ะ ออก step กันหน่อย แป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวก็จะครบแล้วนะคะ เร็วมาก สิบห้าสิบนาทีค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มไหวหรือเปล่า <laughs> สนุกไปด้วยกันนะคะ นิดนึงค่ะ อ่า ต่อไป body weight อีกท่าหนึ่งปิดท้าย wood chop ค่ะ ประสานมือไว้ วาดแขนไปสุด แล้วลงมาด้านข้าง ท่านี้ได้บริหารหน้าท้องท่ายืนนะคะ ได้เอวข้างด้วย ประสานไว้ค่ะ ขึ้นไปสุด แล้วลง ขึ้นสุด ลงไปเฉียงข้าง ขึ้นสุด ลงข้าง เยี่ยมมาก ข้างละยี่สิบวินาทีค่ะ โดยประมาณ แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งค่ะ อ่ะมาเปลี่ยนฝั่งค่ะ ฝั่งนี้ ไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ท่านี้ก็ครบแล้วนะ แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อกันค่ะ อีกที วู้เก่งมากเลยมายืดกล้ามเนื้อกันค่ะ หายใจเข้าลึกๆเลย หายใจออกยาว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่ง หายใจออกยาวค่ะสดชื่นมาฝั่งนี้นะคะ มา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวค่ะ เยี่ยมมายืดหลังหน่อยค่ะทำท่าถอดเสื้อนะขอสิบครั้งค่ะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ สิบมายืดคอและบ่านิดนึงค่ะมือแต่หูฝั่งนี้เราผลักมานะคะเบาๆหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าเปลี่ยนฝั่งค่ะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าหมากำแล้วดันคางแหงนขึ้นไปค่ะเบาๆหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้ายืดขากันน้อยมาค่ะ เอามือแตะปลายเท้านะคะแต่ถ้าไม่ถึงไม่เป็นไรเอาเป็นว่ายืดเท่าที่ไหวนะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งชูสุดขึ้นฟ้าเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดมาเปลี่ยนฝั่งค่ะฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ครบแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเลยเย้ เก่งมากค่ะออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะฝากกดติดตามนะคะ Kik Beauty Fit นะคะในทุกๆช่องทางเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่กับการออกกำลังกายสนุกๆในครั้งหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยที่มาออกกำลังกายด้วยกันค่ะบ๊ายบาย